สวัสดีครับ โอ้เช้านี้ฝนตก ตกตั้งเมื่อคืนแล้วรถติดน่าดูเลยเนี่ย เพื่อนๆถึงที่ทำงานกันยังครับ <laughs> ถึงที่ทำงานกันยัง เช้านี้ฝนตกตกตั้งแต่เมื่อคืน ตกไม่แรงอ่ะ พายุไม่มีรูเข้ามานะพายุโนรู โนรูโนก็แปลว่าไม่รูก็รูแล้วกัน <laughs> พายุไม่มีรูเข้ามานะอาทิตย์หน้าเขาบอกจะตกหนักอีก ครับพอดีไป พิษโลกไปอะไรกลับมาแล้วนะครับก็ทักทาย FC ก่อน เดี๋ยวมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสวัสดีครับคุณจิตโคตรเขียวพอดีขับรถไม่ได้อาจจะไม่ได้ทักใครนะครับ คุณจิตโคตรเขียวสวัสดีครับ เราพูดไปแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวรอ FC สักนิดนึง นะครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับบางคนก็ ถือโอกาสหยุดเลยนะครับฝนตก ถือโอกาสไม่ไปทำงานเลยก็มี <laughs> ผมรับรองได้ เดาไม่ผิดนะครับเดาไม่ผิด มันก็ออกมาโหรถนั่งไปชิบหาย เซ็งเลย ไม่รู้ถนนอะไรของมันมาวิ่งยังไงวะเนี่ย มันทำถนนจนเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่นะผมออกจากประตูกลแป๊บหนึ่งแถวพระราม2ครับ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง วัตถุมงคลวัดบางคลานนะของ หลวงพ่อเงินนะที่อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตทำนะครับอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตทำ นะครับก็ อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตว่าเนื้อนำเลิกเนื้ออะไรก็จวนจะได้กันแล้วนะครับแต่ก็ <coughs> ถ้าใครจะรองานพุทธาภิเษกนะครับจากอาจารย์ลักษณ์ที่บอกว่าทีแรกว่าจะจัดงานพุทธาภิเษกใน วันที่8นะวันที่8พฤศจิกายนนะครับซึ่งตรงกับวันลอยกระทง นะเมื่อวานผมก็ไปหาอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายมานะครับท่านก็ติดงาน2งานเลยชะ บ่าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็มีเกจิหลายองค์นะว่าวันนั้นถือว่าเป็นวันดีวันลอยกระทงตามวัดวาอารามต่างๆนะครับก็จะจัดงานนะบางวัดก็มีการอาบ น้ำมนต์เขาเรียกอะไรอาบน้ำจันทร์หรือ อะไรก็เยอะแยะนะเยอะแยะนะแต่ละวัดก็อาจจะไม่ว่างนะครับไม่ว่างก็เลยอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตแกก็เลยเลื่อนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่ลักษณ์ศรีเกตก่อน นะครับจากงานพุทธาภิเษกในวันที่8พฤศจิกายนนะฮะ2565ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงนะเลื่อนเป็นวันศุกร์ที่18นะครับ18ฟังดีๆนะครับจากวันที่8เป็นวันที่18พฤศจิกายนนะครับ 2565 เวลาเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงขึ้นไปนะครับอาจารย์ลักษณ์ศรีเกต นิมนต์เกจิอาจารย์มาร่วมงานพุทธาภิเษกจำนวนมากนะครับจำนวนมากแล้วก็ ตอนนี้ผมก็นิมนต์หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอให้แล้วนะครับและนิมนต์อาจารย์ดิเรกเรียบร้อย อาจารย์ลักษณ์บอกว่า ผมจะนิมนต์อีกกี่องค์ก็ว่ามาเดี๋ยวผมจะดูให้อาจารย์ลักษณ์นะครับเอาแบบขลังๆนะครับเอาแบบขลังๆแล้วก็ ผมคนชอบไสยศาสตร์นะครับผมต้องรู้ดีนะครับว่าองค์ไหนเนี่ยเก่งไม่เก่งองค์ไหนเก่งเชียร์นะองค์ไหนเก่งจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าพระหนุ่มๆใหม่ๆบางองค์ก็เก่งจริงก็มีนะ เราเข้าไปศึกษาแล้วนะผมถึงบอกว่าเกจิหลายๆองค์นะครับก็ต้องเก่งมาตั้งแต่หนุ่มๆนะไม่ใช่จู่ๆแก่แล้วก็เก่งเลย นะครับแก่จู่ๆแก่งักแล้วก็เก่งมาทันทีอย่างนี้น่ากลัวครับอันนั้นเก่งเชียร์ครับ นะครับผมจะนิมนต์ พระเกจิอาจารย์นะครับอีกสัก 2-3 องค์ให้อาจารย์ลักษณ์นะครับ นะแต่ละองค์ก็บวชมา10 กว่าพรรษาทั้งนั้น10 กว่า 20 พรรษาก็มีนะครับถึงแม้จะเป็นพระหนุ่มนะครับเช่นอาจารย์เอกนะวัดบางพุทโธนะจังหวัดลพบุรีเนี่ยผมเข้าไปสัมผัสมานะครับท่านก็โอเคนะครับโอเคแล้วก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะท่านก็เป็นพระถือว่าในจังหวัดลพบุรีท่านก็เป็น พระผู้ใหญ่องค์หนึ่งนั้นได้รับตำแหน่งเป็นถึง น่าจะเป็นเจ้าคณะตำบลเหมือนกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะครับก็ไปศึกษามาไปดูมา เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของท่านอาจารย์เอกวัดบางพุทโธเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะหลายหลายรูปนะครับแม้กระทั่งตอนที่ จัดงานพุทธาภิเษกใหญ่ๆที่วัด หนองทรายนะท่านพระอาจารย์ดิเรกก็ยังนิมนต์อาจารย์เอกวัดบางพุทโธนะมาร่วมพุทธาภิเษกด้วยแต่ว่า ถึงวันนั้นอาจารย์เอกจะว่างหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปก่อนนะครับอาจจะนิมนต์อาจารย์เลี้ยงนะครับอาจารย์เลี้ยงวัดโปรดเกตหรือวัดจอมเกตวัดจอมเกต นะครับจะไปขอความเมตตาจากท่านนะครับ แล้วอีกสักองค์อาจจะเป็นนิมนต์หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ นะครับแต่ตอนนี้คือคุยกันไว้ก่อนนะ ก็จะนิมนต์ให้อาจารย์ลักษณ์สัก 4-5 องค์นะถ้าอาจารย์ลักษณ์เห็นด้วยนะแต่ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นะแต่ถ้าเห็นด้วยเดี๋ยวผมก็จะลองไปนิมนต์ท่าน นะครับสำหรับหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้นี่นะครับลูกศิษย์สายวัดมะขามเลียงนะครับพระเป็นพระที่มีประสบการณ์สูงนะครับพระวัตถุมงคลของท่าน นะพ่อเอื้อนอุตตโมนะครับ นะลูกศิษย์สายวังแดงใต้นะวังแดงเหนือนะครับ หลวงพ่อแจ่ม นะครับแล้วก็หลวงพ่อตาบนะครับท่านก็เป็นพระที่ มี อายุเยอะแล้ว70 กว่า มากๆแล้วนะครับแต่ว่าพุทธานุภาพพุทธาคมของท่านเก่งกล้า นะครับเก่งกล้า ก็ประชาสัมพันธ์นะครับจากวันที่8เป็นวันที่18ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เรื่องนี้จบละตอนนี้เราก็มาเข้าเรื่องพระเครื่องนะครับพระเครื่องเนี่ย นะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆนะครับเล่นพระใหม่ๆจงเล่นตามที่มาตรฐานสากลเท่านั้นนะครับมาตรฐานสากลนะครับ พระกุพระเก่าหรือว่าพระอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางท่านเนี่ยเช่นพระกุพระท่ากระดานนะพระมเหสวนนะพระลพบุรีหูยาลพบุรีหรือว่าพระกุเยอะๆนะกุวัดราชบุรณะหรือว่าอะไรแล้วแต่นะหลายหรือว่าพระเกจิยุคเก่าๆนะครับหลายท่านก็เกิดไม่ทันนะครับผมก็เกิดไม่ทันนะครับไอคนที่มันออกมาพูดเปล่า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 อะไรเยอะแยะมันก็เกิดไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต่างเกิดไม่ทันเนี่ยนะพระไม่ใช่ว่าพอเกิดไม่ทันแล้วต่างคนต่างเล่นได้นะครับ นะบอกว่าเกิดไม่ทันแล้วมึงรู้ได้ไงว่าอย่างนี้มีหรือไม่มีครับฟังครับฟังนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับก็ฟังแล้วก็อาจจะ เผลอไผลนะครับถึงจะเกิดไม่ทันนะครับแต่ประวัติการเล่นมันก็ต้องมีการสืบทอดกันมา ชัดเจนนะถึงจะเล่นกันได้ เข้าใจนะครับ เช่นพระ ท่ากระดานอย่างเงี้ยนะ ขึ้นหลายกรุนะกุศรีสวัสดิ์นะกุวัดเหนือกุวัดนู้นวัดนี้นะกุลั่นทมนะครับมันต้องเล่นกันได้เพราะว่ามันสุดท้ายมันเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะสามารถสืบทอดประวัติกันได้ นะไม่ใช่ว่าเอ้ยมึงเกิดไม่ทันแล้วมึงรู้ได้ไงว่ามีสร้างหรือไม่มีสร้างนะครับถ้าสืบประวัติไม่ได้นะครับ ปู่ย่าตายายเรานะโคตรเหง้าเราเนี่ยเราจะสืบได้ยังไงว่าเรามาจากตระกูลไหนเรามาจากใครนะครับเราเกิดทันพ่อแม่เราพ่อแม่เราเกิดทัน ตายายแล้วตา พ่อแม่ของตายายเนี่ยลึกลับมา เราเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันเกิดไม่ทันทั้งนั้นแต่เราก็ต้องรู้ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นใคร ถูกต้องไหมครับคุณพกสิทธิ์อุทโย นะฮะ มันก็ต้องเป็นการสืบทอดกันได้นะครับสืบทอดกันได้ว่า เฮ้ยไอ้นี่ลูกเต้าเราใครวะลูกใครวะหน้าตระกูลมันมาจากไหนไม่ใช่แม่งไม่ได้ทุกคนไม่ได้เกิดมาจากหุ่นพยนต์นะเสกขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่ลูกกูนะพระเครื่องก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากหุ่นพยนต์นะไม่ใช่เกิดมาจาก เสกปั้น นะมาจากการปั้นนะแต่ลูกคนเนี่ยมันนะมันไม่ได้เกิดมาจากหุ่นพยนต์มันก็ต้องสืบได้นะครับว่าคนนี้ลูกใครคนนั้นลูกหลานใครแม้กระทั่งมันเกิดไม่ทันแต่สืบได้นะครับสืบลูกสืบหลานได้ นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันพระเครื่องก็เหมือนกันนะครับเล่นเนี่ยสืบได้ครับถึงทุกคนจะเกิดไม่ทันมันก็สืบได้ว่าพระแบบเนี้ยประวัติการสร้างเนี่ยมีสร้างหรือเปล่า นะประวัติการเล่นหาเนี่ยมีหรือเปล่า นะครับถ้าไม่มีการสร้างประวัติวัดไม่มีการสร้างไม่เคย พบเจอ นะครับไม่เคยขุดกูเนี่ยท่ากระดานนะจู่ๆคุณบอกไปเจอสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นั้นในกุท่ากระดานแล้วมันเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสืบกันได้ นะครับว่าพระแบบไหนขึ้นกูไหนเล่นยังไงนั้นเล่นให้มันมาตรฐานสากลนะครับที่เขาสืบที่เขาเล่นกันมาแค่นั้นนะจบนะครับท่านก็ไม่เสียเงินฟรีนะท่านก็จะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอก นะครับ นะท่านจะไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกเลยนะถ้าท่านเล่นตามสากลนิยมนะถ้าจะถูกหลอกก็คือแค่พระเก๊ เช่นถ้าขึ้นจากกุท่ากระดานมันก็ต้องเป็นท่ากระดานเหมือนกันแค่ท่ากระดานเก๊กับแท้ แค่นั้นเองนะท่ากระดานสร้างด้วยเนื้อชินตะกัวนะเนื้อชินตะกัวจู่ๆท่านไปเจอเนื้อทองคำลงยาอย่างเงี้ยท่ากระดานทองคำลงยาเนี่ยนะสมมุติเฉยๆผมพูดถึงสมมติเฉยๆแล้วท่านกล้าเล่นป่ะล่ะถ้าท่านไปเล่นแล้วถ้าชาวบ้านบอกเก๊ท่านยอมรับหรือเปล่าล่ะ เล่นพระเล่นให้มันมาตรฐานสากลนะครับ นะมันสามารถสืบทอดกันได้เพราะฉะนั้นอย่าไป หลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะครับ แล้วท่านระวังมิจฉาชีพจะหลอกเอานะครับนี่ผมพูดเตือน FC ผมด้วยความหวังดีนะครับเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยแม่งมีทั่วไปหมดนะครับ มันมีทั่วไปหมดมันไม่ได้ว่ามีแค่ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับนะบางคนนะเข้ามาเล่นพระใหม่ๆเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันก็เยอะเยอะแยะนะครับเข้ามาอยากจะเล่นอยากจะเล่นนะเล่นก็ต้องเล่นให้มันมาตรฐานสากลนะไปเลยครับสมาคมพระผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ไปเล่นกับคนที่เป็นนะครับไปเล่นกับคนที่เป็นนะบนสมาคมก็ไม่ใช่ว่าคนเล่นพระเก๊ไม่มีก็มีเหมือนกันแต่เล่นพระแท้ก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปเลือกบุคคลที่ท่านควรจะเล่นด้วย นะครับเล่นกับบุคคลที่ท่านควรจะเล่นด้วยว่าซื้อกับคนเนี่ยชัวร์ไหมรับรองไหม รับรองแล้วเก๊คืนไหมนะไม่ใช่เก๊คืนวัดเก๊ไปฟ้องเอา นะถ้าประเภทนี้ท่านอย่าไปเล่นนะครับอย่าไปเล่น นะครับเล่นไปมีแต่จุกนะครับเจ้าไม่มีด้วยนะมีแต่จุกกับเจ็บ เข้าใจนะครับผมเตือน FC ผมนะครับผมไม่ได้ กล่าวว่าร้ายให้ใครนะครับผมพูดให้ FC ผมระวังพวกมิจฉาชีพให้ดีนะครับพวกมิจฉาชีพพวกนี้มันจะมีนิทานเนี่ยมาปั้นเรื่อยๆนะครับมันจะสร้างนิทานเนี่ยนิยายปรำปราเนี่ยนะเอาพูดให้คนงงอ่ะพูดให้คนงง นะครับถ้าท่านตั้งสติได้นะพระเครื่องเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ นะท่านตั้งสติได้ท่านจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกนะครับผมมาเตือน FC ผมและคนที่อยากจะฟังผมเท่านั้นนะครับ นะไม่ได้เจตนาจะว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับถ้าใคร หลงไปแล้วนะครับแล้วท่าน จะหวนถึงคำของผมว่าเฮ้ยมันจริงเว้ยนะครับเล่นที่วัดมีการสร้าง นะครับวัดมีการสร้าง นะขนาดวัดมีการสร้างเช่นวัดหนังเนี่ย เหรียญทองคำลงยาเนี่ยมีการสร้างมันยังมีเก๊เลยนะผมไปเจอที่ท่าประจันน่ะขายเหรียญไม่กี่ตังค์ นะครับอย่างเงี้ยมีนะครับแต่บางหลวงพ่อเนี่ยมันไม่มีนะครับเช่นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยเหรียญรุ่นแรกอ่ะท่านไปลองไปถามพระครูสมุอวยพรก็ได้ตอนนี้ท่านก็ยังอยู่นะ ผมก็ทันท่านนะฮะหลวงพ่อแช่มเนี่ยผมก็ทันนะคนผมเชื่อแล้วว่าคนดอนยายหอมแกไม่ยอมหรอกครับ นะผมเคยเห็นคนดอย นะจู่ๆมีเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นแรกนะหลวงพ่อเงินเป็น เนื้อพิเศษทองคำลงยาอะไรไปเนี่ยผมว่าคนดอนยายหอมแกคงไม่ happy นะครับเราเล่นแบบถ้าเราเล่นแบบมาตรฐานสากลนะครับเขามีแค่เนื้อทองแดงรมดำนะหรือทองแดงผิวไฟท่านเล่นไปเถอะ นะเล่นไปเถอะเพียงแต่ท่านดูให้มันเก๊กับแท้เท่านั้นเองนะครับ ข้อแรกท่านปลอดภัยจากเรื่องเนื้อพิเศษละ นะท่านไม่โดนละข้อนะอีกข้อนึงก็ดูเก๊ดูแท้หาคนดูเป็นมาดู แค่นั้นนะจบนะครับโอเคนะทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็สอน FC ผมนะครับบอก FC ผมให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะจริงๆนะครับปัจจุบันนี้ นะเงินมันบางทีเดี๋ยวนี้มันต้องใช้วิธีแบบ อย่างเงี้ยแหละครับมิจฉาชีพมันเยอะจริงๆนะครับมิจฉาชีพมันเยอะจริงๆนะครับระวังให้ดีนะครับระวังให้ดี นะครับผมพูดกับ FC ผมนะครับว่าให้ระวังมิจฉาชีพนะครับพวกมิจฉาชีพมันเยอะครับ นะครับแล้วอีกอย่างอีกประเด็นหนึ่งนะครับใครก็ตามนะครับที่เล่นพระเนี่ยนะถ้าท่านโดนใครเก๊มาโดนใครปลอมมานะคุณซื้อพระเก๊จากใครคุณก็ไปคืนกับคนนั้นนะครับให้เขารับผิดชอบเรานะครับให้เขารับผิดชอบเราในฐานะว่า มึงขายพระเก๊ให้กูนะครับไม่ใช่ว่าโดนพระเก๊แล้วเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่นะฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณเอาพระเก๊มาทุบเขาต่อ ไอ้อย่างเงี้ยผมไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับท่านโดนใครต้มมานะท่านก็เอาพระองค์นั้นไปคืนนะเขาให้เขารับผิดชอบนะผมพูดถึงคนทั่วๆไปไม่ใช่ว่าโดนเก๊มาแล้วกูต้องไปทุบเขาต่ออย่างนี้เขาบ่งบอกถึงนิสัยกับสันดานนะครับว่าเป็นคนที่นิสัยสันดานไม่ดีนะครับนิสัยสันดานไม่ดีนะครับเราก็ทำให้เขารู้ไปเลยว่าเฮ้ยกูซื้อกับมึงละเก๊นะ แล้วมึงก็ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบก็ขยายความแม่งไปเลย ว่าซื้อกับมึงละเก๊มึงไม่รับผิดชอบกูไม่ใช่เก๊แล้วกูก็จะไปทุบคนอื่นต่อนะอย่างนั้นเขาเรียกว่าสันดานไม่ดี เข้าใจนะครับเขาเรียกสันดานไม่ดีสวัสดีครับคุณณัฐวุฒิ เมืองแมนใช่ไหมครับคุณณัฐวุฒิเมืองแมนนะครับผมพูดทุกอย่างเนี่ย ถ้าผมพูดผิดหลักการนะ เข้ามาด่าผมได้นะครับเข้ามาด่าผมได้นะแต่ถ้าผมพูดถูกหลักการก็ให้กำลังใจผมแล้วกันนะครับซื้อเก๊กับใครก็ไปคืนกับคนคนนู้น ไปคืนกับคนคนที่ซื้อกับเขา นะไม่ใช่ซื้อเก๊แล้วก็เจ็บใจเจ็บแค้นพานเข้าไปทั่วเลย นะเพราะอะไรเพราะตัวเองไม่มีความรู้นะครับไม่มีความรู้ก็เที่ยวพานคนนู้นพานคนนี้ นะครับ ยอมรับความเป็นจริงสิครับยอมรับความเป็นจริงแล้วก็เฮ้ยที่เขาดูของเราเนี่ยคนจำนวนมากเนี่ยดูของเราแล้วมันเก๊เนี่ยนะเราต้องสงสัยแล้ว นะเราต้องสงสัยคนที่ขายเราแล้วมากลับสงสัยคนที่เขาให้ความเห็น เขาดูให้ปกติเซียนพระเขาไม่ดูให้ใครง่ายๆหรอก นะเขาดูให้อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าแม่งมาดูให้แล้วเจ็บตัวหาว่าไป รวมหัวกัน มาทำร้าย อย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ผมพูดได้เหตุและผล นะครับ นะเขาดูให้นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาดูแล้วเนี่ยนะเขาลงความเห็นแบบนี้ก็ควรจะคิดได้นะครับคิดได้ว่าเฮ้ย มันจริงเปล่าวะแล้วก็ไปเช็คนะเปิดใจให้กว้างรับให้มันรับให้ได้กับคำว่าพระเก๊ นะครับแล้วนะรับให้ได้กับคำว่าพระเก๊เพราะถ้ามันเก๊จริงๆนะแต่ถ้ามันแท้ก็อีกเรื่องนึง นะหลายคนที่เขามาดูเนี่ยเขาดูเก๊ดูเก๊แต่คุณกลับไม่เชื่อไปเชื่อคนขายก็แปลก นะแปลกนะในเมื่อคุณเชื่อคนขายนะครับแล้วคุณมา ทำ Facebook หรือว่าทำอะไร YouTube หรือทำอะไรก็ตามทำเป็นสาธารณะ นะ ทำเป็นสาธารณะก็ควรจะรับความคิดรับฟังความคิดเห็นนะของคนที่มาแสดงความคิดเห็นเรื่องพระเก๊พระแท้ นะครับ ต้องไม่งั้นคุณก็ไปไม่ต้องมาออกรายการ สาธารณะนะครับรับเฉพาะพวก FC ของคุณไป นะครับ ปิดสาธารณะไปเลย นะครับไม่ใช่ว่ากูเปิดสาธารณะแต่กูปิดคอมเมนต์ความคิดเห็นใครแสดงความคิดเห็นไม่ถูกใจกูก็จะเล่นงานเขากูก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำหรือลูกผู้ชายตัวจริง นะครับเปิดเป็นสาธารณะแล้วเนี่ยนะก็รับฟังความคิดเห็นเขาสิเนี่ยผมเปิดเนี่ยบางคนเข้ามาดูพระผมเฮ้ยพระมึงเก้ว่ะเข้ามาเยาะผมก็ช่างมึงกูไม่ชอบใจกูก็บล็อกไปกูไม่ต้องมีปัญหาต้องไปทำให้เขาเดือดเนื้อร้อนใจเลยทำไมรับไม่ได้รับไม่ได้ก็อย่าไปเล่นพระนะอย่าไปเล่นพระไปเล่นอย่างอื่น นะครับคนใจแคบแบบนี้เนี่ยนะผมพูดตรงๆนะแม่งทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง นะต้องคนใจแคบแบบเนี้ย ทำธุรกิจอะไรแม่งก็เจ๊งหมดแหละเพราะว่าอะไรวะเห็นแก่ได้ นะครับเห็นแก่ได้นะครับไม่ยอมยืนอยู่ในหลักความเป็นจริงนะครับใครอะไรอะไรก็ไม่ได้สุดท้ายนะไม่มีใครคบนะครับ เอาเงินฟาดหัวคนนู้นฟาดหัวคนนี้ไอ้เงินน่ะมันก็ฟาดหัวได้เฉพาะไอ้พวกกิ๊กก๊อกเท่านั้นเองนะครับฟาดหัวได้เฉพาะพวกกิ๊กก๊อก นะไอ้พวกคนดีๆเนี่ยเขาไม่กิ๊กก๊อกนะเขาเงินฟาดหัวเขาไม่ได้หรอกนะครับ พวกกิ๊กก๊อกเท่านั้นที่ว่าเฮ้ยแม่งแบบ ภาษาจริงก็บ่อเต่าเหงแล้วไม่มีปัญญาแล้วนะกูเอาก็เอาวะนะเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกนะไอ้พวกที่ไปรับจ้างเป็นมือปืนรับจ้างเป็น นู่นนู่นนี่นี่ทั้งที่ไม่มีความรู้เลย นะครับก็อยากจะ ไปแสดงความคิดเห็นนะพวกคุณนี่ผมเรียกว่ากิ๊กก๊อกนะครับรู้จักไหมกิ๊กก๊อกตล็อกติ๊กต๊อกเนี่ยนะครับ อ่ะโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมพูดมันเนี่ยนะผมพูดสอน FC ผมนะครับผมไม่ได้กล่าวร้ายถึงใคร นะครับผมพูด FC ผมสอน FC ผมให้ระวังมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพจะมีกลโกงทุกอย่างนะครับนะตามกฎหมายนะครับเขาบอกว่าถ้าเราพูดเพื่อแสดงความคิดเห็นนะครับให้ประชาชนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับไม่มีความผิดนะครับ ไขข่าวในสิ่งที่เป็นจริงนะครับไขข่าวในสิ่งที่เป็นจริงกฎหมายเขายกเว้นนะครับเขาละเว้นความผิดนะครับละเว้นความผิด นะฮะเพราะว่า มันเก๊มันปลอมนะแล้ว คนที่เสียหายคือใครล่ะก็คือคนที่ไม่รู้ก็คือประชาชนที่ไม่รู้นะคนรู้เขาก็ไม่เสียไม่หายนะครับเราทำความดีครับทำความดี นะครับเพราะฉะนั้นก็คนที่ไม่ดีนะกลับตัวกลับใจสมัยนะครับเป็นคนดีได้ครับท่านทำดีได้นะครับถ้าท่านจะทำนอกจาก ท่านจะไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ นะท่านทำดีได้ทุกอย่างนะครับ ทำดีได้ทุกอย่างเลยแต่ท่านไม่ทำนะครับท่านจะพยายามจะทำแต่สิ่งที่ อคติสิ่งที่ชั่วๆสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยมันไม่ดีครับ นะ หรือว่าท่านเป็น พวกที่มาทำแบบนี้คือพวกมิจฉาชีพจริงๆนะครับถ้าไม่ใช่มิจฉาชีพหลงผิด นะก็กลับตัวกลับใจใหม่นะครับหลงตัวกลับใจใหม่นะเอาพระที่ว่าเก๊ๆที่โดนแล้วทุบมาเนี่ย เอาไปหาต้นตอไปคืนมัน นะ คืนมันซะ ไม่ เอาให้มันตรงหลักตรงประเด็น นะอย่าเป็นประเด็นไอ้เข้ฟาดหางฟาดคนนู้นฟาดคนนี้ นะยิ่งนับวันยิ่งไร้สาระนะครับยิ่งนับวันยิ่งไร้สาระคนยิ่งดูถูกดูหมิ่นดูแคลนท่านมากเข้าไปใหญ่นะครับนะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับ นะท่านอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะอาจจะคิดว่า กูเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับกูเป็นยิ่งใหญ่ใครแตะไม่ได้อย่าลืมนะครับคนที่ใหญ่กว่าท่านเนี่ยผมก็เห็นติดคุกมาเยอะแยะแล้ว นะครับคนที่ใหญ่กว่าท่าน นะพวกนี้ติดคุกมาเยอะแยะนะครับกฎหมายนะเขาไม่ได้เว้นหรอกครับคนใหญ่คนโต นะครับเขาไม่ได้เว้นหรอกนะแต่เพียงความผิดชัดเจนนะเร็วๆนี้ก็คงจะมีข่าวดังแหละครับเร็วๆเนี่ยนะครับ โอเคคุยแค่นี้นะครับเหมือนเดิมนะครับวาจาใดไม่สุภาพ หรือ ไป หมิ่นประมาทใครแต่ผมว่าผมไม่ได้หมิ่นประมาทใครนะก็กราบขออภัยด้วยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเล่าขึ้นมาให้ FC ผมฟังนะเป็นเรื่องสมมุติเฉยๆก็ได้นะครับสมมุติเฉยๆว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้แบบนี้ถือว่าผมออกมาเตือนสังคมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียจุ้ยสวัสดีครับ เฮียจุ้ยมาหาลักก็เปล่าดิ เฮียจุ้ย <laughs> ไอ้ลักมันไปลำปางอีกแล้ว นะครับก็สวัสดีทุกคนเดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะครับพอดี ฝนตกรถติดปวดฉี่ครับจะแวะเข้าเลยปัสสาวะนิดนึงขอโทษนะครับที่วาจาไม่สุภาพนะครับ